ดอ่าไนโตรเจนเวลามันเกิดมันจะเกิดไปส่งเสริมเรื่องความเขียวตอนนี้ถ้าถ้าไนโตรเจนมันเกิน แป้งมันมาเยอะไนโตรเจนเสริม ลูกมันที่โตเร็ว
ครับ
พอมันโตใหญ่เอาใหญ่เอาปุ๊บตอนนี้มันที่เข้าเนื้อไม่ได้ เพราะไนโตรเจนมันไปบล็อกเขาไว้ไม่ให้เข้า บักทุเรียนเจ้าก็จะเป็นบักทุเรียนฝาวๆเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยอร่อยเลยว่าใครกินก็แตะนิดเดียวไม่กินหมดลูกหมดภู
มันเหมือนมันฟ้าม
มันมันฟ้ามนะไงเป็นอย่างนั้นน่ะฉะนั้นเราต้องรู้ขบวนการว่าตัวไหนเข้าตัวไหนออกตัวไหนพัก
อืม
ตรงนี้สำคัญตอนที่เรามันมีหมากมีผลตอนนี้ผมก็จะดันแคลเซียมเข้าให้แคลเซียมมันเป็นพวกผนังเซลล์เป็นพวกเนื้อเยื่อที่จะทำให้ลูกมันแข็งแรง แมลงมันจะเจาะเข้าไปยากหนอนมันจะเจาะเข้าไปยากในขณะเดียวกันมันมีลูกแล้วลูกมันต้องไม่ร่วงนะ ถ้าไม่ร่วงปุ๊บมันก็ต้องเอาโบรอนเข้าไปเติมโบรอนก็คือเหมือนเปรียบเสมือนเหมือนกาวก็เหมือนเราตำส้มตำโบรอนคืออะไรหลักๆผงชูรส
อืม
ถ้าไม่มีผงชูรสมันก็บ่แซ่บบ่นัว
ครับ
ไอ้ไม้น้ำปลาแดกดีอันนั้นดีอันนี้ดีโอ้ไปต้นอันนั้นแซ่บหมดพอใส่ผงชูรสอ้าว
ไม่อร่อยเลย
รู้สึกว่ามันเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยเป็นลักษณะนี้อ่าจริงๆก็เขาไม่ได้ใส่เยอะเห็นไหมผงชูรสเขาบอกว่าหนึ่งช้อนชาเล็กๆกับหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยได้รสชาติเท่ากัน แต่คนเราเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเด็ใส่หลายแสบหลาย
อา ใส่ ใส่มากอร่อยขึ้น
<laughs> ก็ก็จริงๆแล้วใส่มากกับใส่น้อยมันได้รสชาติเท่ากันเป๊ะเลย
ใส่มาก รสชาติเท่ากัน อืม
มันเป็นงานวิจัยที่คนที่เขาเรียกอะไรคนทำงานเกี่ยวกับคือเขาเรียนหนังสือเนาะเขาต้องทำงานวิจัยตั้งแต่โทตั้งแต่เอกเขาเขาจะทำงานเฉพาะจุดคนที่เขาทำงานวิจัยตรงๆเนี่ยค่าความค่าความอร่อยเนี่ยเขาเช็คจากอะไรเขาจะมีเครื่องเช็ควัดมาตรฐานแต่บังเอิญว่าเราเนี่ยค่ามาตรฐานของเราคือลิ้นพอลิ้นมันรับรสชาติ
เออใช่
บังเอิญเราชอบกินเค็มกินประมาณนี้อยู่ตลอดเราก็เลยว่าของเขาบ่แซ่บแต่
อา
เออ
จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยมันเท่ากัน
ใช่
ใช่ครับ
เออเห็นไหมแม่ไปซื้อปลามาสมมติว่าไปตลาดนี้เนาะแม่ก็ได้ปลาปลานิลมาตัวหนึ่ง
ครับ
พ่อไปตลาดบีมาพ่อก็ได้ปลานิลตัวหนึ่ง วันดีคืนดีแม่บอกว่าปลานิลเจ้านี้อร่อยกว่าปลานิลเจ้านี้ <laughs> เพราะบางทีมันใช้ความสัมพันธ์
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าไปคิดเอาเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์วิจัยเนี่ยมันเท่ากัน
อืม
ประมาณนี้เนี่ยโบรอนมันใช้แค่นิดเดียวแต่ไม่มีมันมันก็บ่แซ่บบ่นัว ทำไมอาจารย์ทำสารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอต้องใส่ผงชูรสให้
อา
เพราะไม่ต้องให้พวกผมไม่อยากให้เอาพวกพวกเราที่ทำงานเกษตรเนี่ย มาสรรหาเพิ่ม
อืม
ถ้าเราสรรหาเพิ่มปัญหามันจะเกิด
อืม เปลืองตลาด
เหมือนเรายุทธถามผมเมื่อกี้
ครับอาจารย์
มันเกิน
อืม
พอมันเกินปุ๊บนี่อะไรก็ตามที่เกินมันดีไหม
ไม่ดีครับ
เห็นไหมร่างกายของพ่อเนี่ยความดันเกินดีไหมเบาหวานเกินดีไหมอะไรเกินดีไหม
เออ ไม่ดี ไม่ดี อ๋อ
นี่แหละเรานี่เราไม่ได้คิดเหมือนผมทุกคนไม่ได้คิดเหมือนผมหรอก คิดแต่กลัวมันไม่โตไม่ใหญ่ไม่งาม
อาใช่ส่วนมาก
แม่นครับอาจารย์ ใช่ครับ
<laughs> ส่วนมาก
เออ ใบก็ไม่เขียว โตก็ไม่โต
ก็นี่ไง
ไม่งามอืม
พวกเราคิดเกินผมไป
อ๋อ
ผมก็เลยต้องยั้งไว้แต่โรงงาน อันนี้มันเข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันเข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันเข้าได้กี่ผมต้องยั้งไว้ให้
ครับ
ตอนนี้มันมาดูต้นพืชเอาอ๋อพ่อตอนนี้พ่อต้องเอาตัวนี้เพิ่มให้ผม ดีกว่าไหมกับที่ว่าสั่งให้ทำอย่างเดียว ถ้าพลาดพลาดเลย
อืม
แต่อันนี้เรามีกรมพัฒนาที่ดินที่ดูเรื่องพอดอเข้ามา support งานในเรื่องย่อยสลายพวกนี้รอเรา
ครับ
เราก็จะได้ทำงานง่ายขึ้น นี่คือเหตุผล
อืม
ปุ๋ยเคมีผมไม่ได้ห้ามใช้ ไม่ใช้ไม่ได้
ครับ
เมื่อกี้แม่กินยาดองแล้วถังพันลิตรเมื่อกี้ ข้าวไม่มีกินน่ะ เบาหวานที่มาบ่
มา
โรคตับโรคไตมันที่มาหมดเด้ฉะนั้นต้องหาข้าวเข้าไปให้มัน
ครับ
เห็นไหมแล้วก็เอาไนโตรเจนเข้าไป เอาฟอสฟอรัสเข้าไป เอาโพแทสเซียมเข้าไป เอาเหล็กสังกะสีทองแดงโมแดงเข้าไป เอาแคลเซียมแมกนีเซียมเข้าไป ตามอัตราส่วนในถังพันลิตรว่ามันเข้าได้เท่าไหร่
ครับ
อ่าอย่างแคลเซียมเนี่ยผมก็ให้ใช้ได้ไม่เกินสามกิโล
อืม
สามถึงห้ากิโลต่อน้ำพันลิตร แต่ตอนนี้เอาห้ากิโลก็ไม่ได้ เพราะว่าพืชมันประมาณกลาง เราก็ใส่ให้เพื่อดึงไนโตรเจนให้มันน้อย ถ้าไปห้าตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปปุ๊บตัวนี้มันจะดึงไนโตรเจนเยอะ เราก็พยายาม save ตรงนี้ไปอ่าตอนนี้โบรอนก็เข้าได้ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลต่อถังพันลิตรประมาณนี้อ่าแล้วเขาก็มีจำหน่ายอยู่แล้วแหละเราก็มาเติมลงไป เติมเพิ่มเติมเพื่อให้ธาตุอาหารที่อยู่ในน้ำมันมีพร้อมที่จะส่งไปเพิ่มไปพร้อมกับทางดินที่เราใส่เห็นไหมตัวเหล็กสังกะสีก็เหมือนกันเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปในอัตราส่วนที่อาจารย์บอกว่าใส่ได้กี่ต่อกี่กิโลกี่กิโลเข้าไปเห็นไหมแล้วก็ตัวสำคัญตอนนี้คือเราต้องดึงเอาแมกนีเซียมออกมาให้ได้ เพราะแมกนีเซียมถ้าถามถ้าถามว่าถ้าอยากได้ความเขียวทำไมพ่อไม่เอาไนโตรเจนอาจารย์ทำไมไม่เอาไนโตรเจนเลยล่ะ เอาไนโตรเจนมาตอนมันออกลูกออกหมากออกผลเนี่ยมันใช่เรื่องเหตุไหมล่ะกันนี่ไงเขาถึงบอกว่า
อื ม
ถ้าอยากให้พืชเขียวพืชงาม
ครับ
ไนโตรเจนมันมาช่วงต้น แต่ถ้าช่วงจะเอาหมากเอาผลไปเร่งไนโตรเจน มันจะเตะลูกเตะเต้าลงเหลือแต่ใบอย่างเดียวนะ
อ๋อ
<laughs> เห็นไหม
ก็มันได้แต่ใบ
ก็มันมันไม่ใช่ได้แต่ใบแหละมันมาปุ๊บเนี่ยมันไม่เอาพวกเอาพักเอาพวกมันมาช่วงที่เขากำลังจะเอาหมากเอาผลใช่ไหมเขาถึงให้เอาแมกนีเซียมตอนนี้ต้องเอาเอาแมกนีเซียมมาเป็นองค์ประกอบเพราะแมกนีเซียมมันจะค่อยๆรวมจุด
ครับ มาผิดที่
center ในการสังเคราะห์แสงให้เขียวได้แล้วก็เอาไนโตรเจนล่อเอาใช่ไหมให้ให้มันมาเป็นช่วงจังหวะเวลาของมันนะเออถ้ามันเป็นช่วงว่าเก็บลูกผลผลิตแล้วนั้นอันนั้นไนโตรเจนมาเต็มที่เห็นไหมตอนนี้พวกแมงกานีสโมลิบดีนัมนิกเกิลคลอรีนแล้วก็ทองแดงพวกนี้พืชมันใช้อยู่แค่ปลายเล็บ ในถังพันลิตรนี่ในน้ำหมักห้าลิตรที่อาจารย์เอาให้เนี่ยอาจารย์เติมเปอร์เซ็นต์ไว้เกินให้แล้วแค่นี้มันเพียงพอไม่ต้องไปเติมเพิ่มก็ได้
อืม ครับ
เอาบอกว่าผมมีอยู่แล้วผมเติมเพิ่มได้ไหมเติมได้แต่ส่วนมากทุกคนที่ซื้อมามันมีเกินผมก็บอกว่าถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ได้อ่าถ้าสมมติว่าผมมีทองแดงบวกกันนั้นด้วยผมมีอ่าน้ำตาลทางด่วนบวกตัวนั้นด้วยเพิ่มได้เท่าไหร่อาจารย์ก็เพิ่มไปประมาณสักครึ่งลิตรที่เรามีนะเพิ่มเข้าไปได้เลยแต่ต้องเอาไปหมักนะไม่ใช่ว่าเอาไปผสมตอนฉีดนะ
ครับ ครับ อืม
คนละประเด็นนะต้องต้องแยกส่วนนะทุกตัวที่มีอยู่แล้วเอามาเติมได้แต่ให้เอาไปหมักร่วมกันได้เลย
ครับ ครับ
กับตรงนี้อ่าแค่นี้เองหลังจากนั้นเราก็หมักไปถ้าสมมุติว่าพ่อต้องการใช้ด่วนก็สักสามวันห้าวันถ้าเห็นราขาวขึ้นก็แสดงว่าเชื้อจุลินทรีย์มันเดินงานมันค่อยๆย่อยปุ๋ยให้เราแล้ว
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ถ้ามันมันมันผมว่าหมักนานสมมติว่าบางคนหมักเป็นสิบยี่สิบวันอย่างเงี้ยถ้ายี่สิบเอ็ดวันจะดีให้มันได้รอบโควิด กระบวนการมันจะครบรอบของมันหลังจากนั้นก็ปล่อยไว้มันก็จะเป็นธาตุอาหารที่จุลินทรีย์ ตรึงไว้ เข้าใจคำว่าตรึงเนาะ กินไว้ในท้องกูอยากขี้อยากเยี่ยวอยากตรวจเมื่อไหร่มึงค่อยกิน
อืม
อ่ามันก็จะได้ไม่ต้องกินเยอะแต่กินตลอดเวลาเห็นไหมเห็นไหมพืชในสวนบ้านเราที่มันเป็นป่า
ครับ
ไม่มีใครไปรดน้ำไม่มีใครไปพรวนดินไม่มีใครไปฉีดฮอร์โมนแต่เขียวกว่าอันที่เราปลูก
ครับ
อืม
เพราะจุลินทรีย์มันตรึงทุกอย่างที่เป็นคาร์บอนไว้ให้พืชนะประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้ว แล้วถ้าเราสมมุติเราหมักทิ้งไว้เนี่ย
อืม
ช่วงระยะนานอะ
ครับ
แล้วเราต้องมาปลุกมันตื่นขึ้นมาไหม?
กระตุ้นมันก็ดี
กระตุ้น อืม
กระตุ้นจากน้ำตาล
โดยโดย อ๋อ
อ่าตอนนี้จากน้ำตาลอะไรมั่งหนึ่งจากน้ำตาลทรายแดงแล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วไอ้น้ำตาลอ้อยได้ไหมครับ?
ครับ
ยิ่งดี
ยิ่งดี <chuckles>
เออ ตอนแรกตอนแรก
โคตรมาโคตรมหาดี
<chuckles>
ครับ ผมเคยใช้แต่น้ำตาลอ้อย
เออ
วันนั้นที่ดู
อ่า
บอกทำน้ำตาลทรายแดง
เออ
ผมก็เลยไม่ไปเอาน้ำตาลอ้อย
อ๋อ
เพราะน้ำตาลอ้อยต้องเอามาปั่นก่อน
โคตรมหาดี
เนี่ย
เออ
ก็บีบเอาน้ำมาปุ๊บใส่ไปเพียวๆได้ของสดในอ้อยก็มีจุลินทรีย์อีก
ครับ
ยิ่งจวดกว่าเก่า
ตอน ตอนนี้มันโลตก
เออ
สี่สิบสาม บาท
ก็ก็ดูเอาครับอันไหนคืออันไหนที่มันพอ
อืม
save ได้ก็ save ไปพอ
ไม่
ไม่มันแพงกว่ากันแค่ไม่
เอาที่สะดวกเราเอา
ที่มัน
กี่ตังค์
ที่สะดวกเราเนาะ
ไม่ที่มันดีที่สุดก็คือน้ำตาล
ครับก็ถูกไง
ตาลอ้อย
อ่าเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเราต้องมาดูเรื่องต้นทุน
ครับ
ครับ
กับตรงนี้เป็นเป็นตัวองค์ประกอบ
แต่
ครับแต่ตอนนี้ตัวน้ำตาลทางด่วนที่บอกว่าต้องใส่ไปด้วยเพราะ
ครับ
อา
อะไร ต้นไม้เราเราไม่รู้บอกว่ากิ่งไหนมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เรา
ครับ
ครับ
มองดูแค่สายตาภายในเขาขาดอะไร
ครับ
ผมคือบอกว่าเวลาพืชมันได้อาหารขึ้นไปมันต้องไปสร้างน้ำตาลก่อน
อืม
ถ้ามันสร้างน้ำตาลไม่ได้โอกาสที่มันจะไปรอดน้อยมากเพราะว่าน้ำตาลตัวนี้มันคือพลังงานที่จะส่งเอาแป้งไปไว้ที่ไหนกิ่งก้านเอาคาร์โบไฮเดรตไปไว้ที่ไหนที่รากตัวนี้มันสำคัญ
ครับ
พลังงานของมันก็คือคล้ายๆกับว่ารถมันต้องมีน้ำมัน
ครับ
ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนไปส่งใช่ไหมสำคัญคือตรงนี้ตอนนี้เราไม่รู้ว่าแต่ละกิ่งแต่ละยอดเนี่ยความสมบูรณ์มันมีเอา รถป้ายแดงกับรถพ่อนี่สามสิบปีอะ
อา
ขับแข่งกันกับผมไหมล่ะ
อา <chuckles>
ก็ก็คิดเอาอย่างนี้เอาอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟัง
ใช่
ครับ
ใช่ๆ
ใช่ไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องให้ร่วมกับน้ำตาลทางด่วน
ครับ
ใช้บ่อยก็ดีไหมน้ำตาลทางด่วนต้องใช้อยู่เนืองๆ
อืม ครับ
แต่อย่าใช้มากไม่ได้ให้มาให้เขากินน้ำตาลทรายแดงจะดีที่สุดเพราะน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันเป็นทั้งอาหารจุลินทรีย์มันเป็นทั้งพลังงานมันเป็นหลายตัวแต่น้ำตาลทางด่วนเนี่ยหมายความว่าคนเป็นเบาหวานไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเขากลัวเขากลัวคนช็อก
ครับ
มีวิธีเดียวก็คือเอาน้ำตาลทางด่วนฉีดให้ก่อนเป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
เอออันนี้เพียบให้ทางนะ
ครับ
อ่าตอนนี้พืชเราไม่รู้ว่าเห็นมันยืนสวยๆอย่างนี้มันป่วยหรือเปล่าเราไม่รู้
อา
ครับ
เพราะว่าเราเป็นผู้ทำเราไม่ใช่เป็นหมอที่จะรู้ว่าทุกขั้นตอนใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องมีน้ำตาลทางด่วนให้เขากินอยู่เนืองๆอย่างนี้ไหมก็ใส่น้ำตาลทางด่วนเข้าไปในถังนั่นแหละครับพอเขาได้กินปุ๊บเขาสามารถดูดได้ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งไหนของเขาได้แต่อันไหนที่เขาต้องการใช้ด่วนเขาสามารถดึงออกมาเลยแต่อันไหนที่เขาต้องใช้ไปเรื่อยๆเขาก็มีการสังเคราะห์แสงแล้วก็ดึงน้ำตาลออกมาให้อันนั้นมันเป็นกลไกของเขาแต่อันนี้มันไปเป็นนอกกลไก
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปัญหาไงก็เหมือนเนี่ยโอ้ยเบาหวานขึ้นเบาหวานขึ้นห้าร้อยหกร้อยแล้วเออถ้าไม่รีบเอาน้ำตาลเข้าอ่ะ เป็นเบาหวานทำไมน้ำตาลไม่ฉีด <laughs>
เออ <chuckles>
อาจารย์ฮะแล้วระยะเวลาการฉีดนี่ที่
เราฉีดจุลินทรีย์เน้นช่วงเน้นเน้นช่วงบ่ายช่วงเย็นเรา
ประมาณ ไม่ไม่ระยะเวลากี่วัน
กี่วันอยู่ที่ความขยัน
อืม
เออ
มันไม่มันมันไม่ได้ฉีดปุ๋ย
ฉีดมากเป็นไรไหมอาจารย์
มันไม่ไม่ได้เป็นไรมันไม่ได้ฉีดปุ๋ยเพราะว่าพวกจุลินทรีย์เขาค่อยๆไปปลดปล่อยให้พืช
อ๋อ ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือการไปเติมอาหารให้เนืองๆนั่นแหละอาจจะสามวันสี่วันห้าวันก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็อาจจะให้กินบ่อยขึ้นหน่อยเพราะว่าช่วงที่กำลังเขาเรียกอะไรผละ
ครับ
จากอายุสมมติว่าตอนนี้อ่ามันอยู่อายุประมาณสักปสาม
ครับ
อีกสามปีมันก็จะไปอยู่มหนึ่งแล้วมหนึ่งมันก็ไม่ได้เรียนที่บ้านแล้วอ่าช่วง
ครับ
ไอ้
นี้ต้องมีการปรับเข้ากับเพื่อนฝูงด้วย
ที่อาจารย์ให้หมักใส่นมด้วยนะ
นะช่วงช่วงนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่จะเอาหมากเอาผล
ไม่ มันจะหอมมากเลย
ถูกอ่าแต่ช่วงนั้นเราจะช่วงช่วงที่เรายี่ไปตลาด
อืม
ครับ
เพราะว่ามันต้องไปบวกกับปุ๋ยศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เพราะมันจะเข้าเนื้อเข้าสี
ครับ
อ่าเห็นไหมเวลาบอกว่าพออีกประมาณสักอ่าเดือนหนึ่งที่ไปตลาดอ่ะ
อืม
ไอ้ตัวนั้นอ่ะเอานมเอาไข่เข้ามาเติมด้วย หมักหมักทิ้งไว้เลย ยิ่งมันหอมมากเท่าไหร่ไม่อยู่ในเนื้อทุเรียนมันก็ยิ่งหอมมากเท่านั้น
อืม
เพราะจุลินทรีย์กลุ่มที่อยู่ในนั้นมันเป็นจุลินทรีย์ที่จะไปเข้าเนื้อเข้าสีแล้วก็จุลินทรีย์ที่สร้างความหอม
อืม
เห็นไหมมันไปอยู่ตรงไหนมันก็หอมเพราะตัวมันหอมไปอยู่ตรงไหนก็หอม
อืม
เห็นไหมไปโดนผิวผิวก็หอมไปด้วยไปโดนเปลือกเปลือกก็บอกหอมไปด้วยไปโดนเนื้อเนื้อก็หอมยิ่งกว่าเก่าแล้วก็กำมะถันที่อยู่ในปุ๋ยศูนย์ศูนย์หาห้าศูนย์ช่วงที่จะไปตลาดเนี่ย เอาสีขาวไปขายเขาผ่าเป็นสีขาวเขาจะซื้อพ่อไหมล่ะ
อืมอืม
เขาก็อยากได้สีเหลืองเหลืองออกไปสีส้มๆ
นี่สวย
อ่า
ยิ่งดีอ่ะเห็นไหมอุ้ยพ่อทำไมทุเรียนพ่อทำไมมันไม่เหลืองธรรมดา
ครับ
อืม
มันเหลืองออกไปทางสีชมพูทางส้มพันธุ์อะไรวะ
แปลกๆอีก
มันไม่ใช่คือธาตุอาหารที่อยู่ในในไข่ในนมและก็ในอินทรีย์วัตถุที่เราป้อนเข้าไปตัวนี้ตัวสำคัญ
ครับ ครับ
อืม
จุลินทรีย์กินอะไรเขากินอันนั้น
ผม
อ๋อ
ผมว่าสารปรับปรุงดินของอาจารย์นี่
อืม
จะมีไอ้นั่นสูงไหมกำมะถันเพราะว่าทุเรียนตัวเนี้ยมันอร่อย
จน ก็
<chuckles>
ในฟอสโฟยิปไลท์ที่พ่อใส่ในโคนไง
ครับ
กำมะถันอยู่ตรงนั้นตั้งเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันได้กินอยู่ทุกวันเพราะพ่อโปะโคนมันไว้
อืม
ผมจะโปะตลอด ไอ้ไอ้ไอ้
เพราะอะไร ทำไมผมไม่ให้หว่านงงไหม
งงอาจารย์
ทั้งทั้งที่บอกว่ามันเป็นสารปรับปรุงดินที่จะต้องไปหว่าน
มันเป็นหิน
<laughs> ก็มันทำมาจากหิน
ครับ
ผมบอกเขาว่าโลกนี้เนี่ยก่อนที่มันจะเห็นดินเนี่ยมันเป็นหินมาก่อน
จ้ะ
ครับ
ทุกส่วนของโลกนั่นแหละครับเห็นไหม
อืม
พอขบวนการวิวัฒนาการวิวัฒนาการอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่ห้าวิวัฒนาการเห็นไหม
ครับ
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไร Kingdom โฟร์ ที Kingdom อ่าอะไรนะอ่า Kingdom อ่าฝังใจ Kingdom Animalia Kingdom
โฟเฟ โฟเฟสต้า
Protoctista และ Kingdom อ่า มันมีอยู่ห้าอย่าง
อนิมาเรีย
มันเป็นวิวัฒมันเป็นวิวัฒนาการมาพอมันเป็นวิวัฒนาการ เขาจะสร้างวิวัฒนาการอันแรกขึ้นมาคือจุลินทรีย์
ครับ
จุลินทรีย์มันจะเกิดมาก่อนจุลินทรีย์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมาหาอาหารให้พืชก่อน
อืม
พืชเกิดมาปุ๊บในโลกขึ้นมาปุ๊บตอนนี้ถ้าพืชมันมีอย่างเดียวปุ๊บมันไม่มีอะไรกินพืช มันก็แน่นโลก
ครับ
มันก็เลยสร้างสัตว์มากินพืช
อืม
หลังจากนั้นสัตว์มันมากินพืช มันก็ออกออกลูกออกเต้าแต่พืชมันก็ยังมีมหาศาล
ครับ
ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าสัตว์มันมากไปพืชสิบ่เหลือ สร้างคนขึ้นมากินสัตว์แทนนี้
อื
<laughs> มันก็เลยเป็นวิวัฒนาการเป็นเป็นวงกลมไงเออมัน
ม
เป็นวัฏจักร
ก็เลยก็กินกินกันไปกินกันมาเพื่อคุมคุมกำเนิดกันเองเ
ครับ
อืม
ห็นไหมนี่คือกระบวนการทุกวันนี้คุมกำเนิดไม่อยู่ ต้องต้องเลี้ยงกินเองต้องปลูกกินเอง
อา ใช่
<laughs> นี่คือกระบวนการของมันนี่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 คือหลักการมันเขาเป็นงานวิจัยมาเนาะ
อืม
ครับ
ผมก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละคือว่าแต่ละธาตุที่อาจารย์นำมาส่งเสริม เป็นธาตุที่ส่งเสริมบางทีมันส่งเสริมไปกระจายไม่ได้
อืม
ไอ้ที่ให้หว่านทั้งแปลงเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยหว่านไปได้แต่ว่าถามว่ามีฟอสโฟหว่านไหมมีฟอสโฟเนี่ยผมใส่ในสารปรับปรุงดินหมักให้แล้วแต่ถ้าอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ให้หว่านเด็ดขาด
อืม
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 เพราะกว่ามันจะกลายเป็นดินกว่าจุลินทรีย์จะกลายกินเป็นดินเอาไปเอามาเนี่ยหน้าดินเรามันจะกลายเป็นลาด
มันจะแข็ง
พื้นให้เรามันจะแข็งก็เลยให้มันกองอยู่นั่นแหละ
ครับ
เราให้น้ำให้จุลินทรีย์เข้าไปให้มันค่อยๆซึมถ้าพ่อผ่านไปสักสองสามปีนะตรงโคนนะมันจะมีรากฝอยออกมาเต็มเลย
ครับ
อืม
แล้ว พอมันสมมุติมันละลายหมดแล้ว เราก็
อ่ะ เติมไปเลย
ก็เติมไปตลอด
มันละลายมันก็จะกลายเป็นดิน
ครับ
มันก็จะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวสีดำไปเรื่อยๆถ้ามันได้น้ำช่วงหน้าฝนบ่อยๆอ่ะ
ครับ
มันก็ค่อยๆซึมซาบเข้าไปในดิน
อืม
อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตระกูลนี้เนี่ยถ้าอยากให้ดีเมื่อก่อนเนี่ยผมผมบอกว่าถ้าเจาะโคนไม่ได้เนี่ยอาจารย์ผมอยากใส่ไปในต้นขุดหลุมฝังไว้เลย
ครับอืม
อืม
ไม่ต้องไปไหนมึงอยู่นี่แหละ
อืม
<chuckles> เดี๋ยวก็ละลายไปเอง
เดี๋ยวรากพืชมันก็มายุมกินโต๊ะเหมือนเราเอาขี้งัวไปตั้งกองนั่นแหละ
อืม
อืม
เออขุดไว้สักสามจุดหรือสี่จุดก็ได้เอาเอาสว่านเจาะปื๊ดเข้าไปแล้วก็ฝังลงไปอยู่นี่สักสองโลอันนี้สองโลสองโล
อืม
ปีสองปีก็เจาะรูข้างๆกัน
อืม
ไปอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นได้แต่ไม่แนะนำให้ไปหว่าน
ครับ
เราต้องไปดูโครงสร้างหลักของมันก่อนว่าโครงสร้างหลักมันคืออะไรคือหิน
ครับผม
ยังไงยังไงมันก็กลายเป็นพื้นราบถ้ามันโดนน้ำเห็นเหมือนเห็นแป้งตอนที่แม่ทำกับข้าวอ่ะพอใส่จานเข้าไปบางๆเพื่อเพียงไหม
อืม
แป้งที่ยังไม่ต้ม
จ้ะ
ยังไงมันก็เป็นแป้งที่เป็นเหมือนเหมือนมันปิดไม่ให้อากาศมันลงอ่ะ
อา
ครับ
มันจะอยู่ในตระกูลเดียวกันอย่าทำ
อืม
ครับผม
ผมก็เลยให้ทำเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อา
ให้มันไปผ่านคาร์บอนดีกว่า
ครับผม
อ่าประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ ก็ โอ้ วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มนะพ่อเนาะ
ครับ
ทั้งเดินชมสวน ทั้งได้แนวทางในเรื่องของการ
<laughs>
ได้แนวทางปฏิบัติ
เติมสวนด้วยใช่ครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของว่าพืชเรา ณ ช่วงนี้ต้องการอะไร แล้วจุลินทรีย์จะเข้ามาช่วยอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วก็พี่น้องทางบ้านก็ได้ ได้ชม ได้ฟัง แล้วก็ได้รับรู้ไปด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มากเหลือเกินสำหรับคอมเมนต์ แต่ยัง ยังตอบไม่ได้นะ ก็พี่น้องติดตามไปเรื่อยนะครับ สำหรับแปลงนี้ของพ่อตั้นเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตำบลวังใหม่ เดี๋ยวอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมรวมถึงบ่าวยุทธเนี่ยก็จะมีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงอยู่เนืองๆนะครับ ก็จะนำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมอยู่ตลอดนะครับผม
ค่ะ
ครับ
สำหรับไลน์นี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของแปลงสวนก็คือพ่อตั้นแล้วก็คุณแม่ครูมากๆนะครับผมแล้วก็ท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรม
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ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 
ที่ให้ข้อมูลกับพี่น้องครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมี